กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม The อะไรนะ The C O P นะ วี สอง ถามว่าทำไมผมถึงทำช่อง ผมไม่มีอะไรจะทำนะ แล้วก็ไปเข้าเรื่องเลยในขณะที่ทีมนะ คุณจำได้เปล่าตอน อี พี สองนะ ไม่ใช่ ทีมซ้ายได้ทำการตีเสมอทีมขวานะคุณจำได้เปล่า นะพอคุณจำได้ใช่ไหมอ่ะเราจะมาเริ่มเรื่องอะไรอ่ะหลังจากนี้มันจะคือความชิบในวันนี้นะครับผมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกัน หลังจากที่ฝั่งซ้ายได้เริ่มเขี่ยวบอลเฮ้ยฝั่งขวาดิ ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็มีพี่แดงของเราที่เป็นศูนย์หน้านะไอ้นั่นก็บอกว่าเฮ้ยใครว่าน่าสนใจชิบเป๋งเลยอ่ะเราควรไปประกบมันไหมนั่นก็เฮ้ยมึงบ้าเปล่าวะนี่มัน โคตรเทพเลยนุ้ย แล้วครั้งเขาได้เลี้ยงหลบทั้งสองไอ้นั่นก็เป็นไปได้ยังไง แล้วคนที่อยู่กองกลางก็จะประกบนี่แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ เขาก็ทำการใช้ความเร็วนี้ฟุ้ง ผ่านทั้งสองสามคนไปแล้วเขาก็ได้สับขาหลอกแบบโคตรพ่อโคตรแม่มัน จนกองกลางนี่งงเป็นไก่ตาแตก และเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง ไอ้สีเขียวนั่นคือใครวะ และนี่ก็คือตัวละครใหม่ ใหม่ก็บ้าแล้ว เออแล้วก็ถามว่า เขาก็ได้เห็นไอ้ตัวนั้นครับเนี่ยตัวสีเขียวนี่เลย มันคือใครวะ เราควรไปท้ากับมันไหมแต่เราจะยังไม่ท้าได้มีคนมาแย่งบอลเขาแต่ขณะที่เขากำลังเผลอเขาก็เลี้ยงฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแล้วก็ทำการผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่มันอะไรกันนี่มันความรู้สึกอะไรกันเนี่ยทำไมมันผ่านไปเร็วจังวะ เขาก็ได้ไปดวลกับกองหลังสองคน ในขณะที่ นั่นกำลังจะแย่งเขาก็ได้รู้สึก อะไรวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเขาก็ได้เห็นแสงสีเขียวกำลังวิ่งตามมา นะคะคดีบอลนั้นอยู่ใกล้เขามากกว่าเจ้าสีเขียวตัวนั้น แต่ทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นสีเขียวนั้นมาหยิบบอลก่อนสีแดง ทั้งสีแดงตกตะลึงเฮ้ยเออนั่นแหละ ตกใจเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยอินนี่มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาก็เห็นเพื่อนที่อยู่ตรงนี้นะ เขาก็เลยส่งไปให้เพื่อนของเขา ส่งที่โคตรจะแม่นยำ อันนี้ก็คือไอ้ชมพูนั่นเองครับผม นะ ตัวจะเป็นชมพูสีไม่เหมือนคนอื่นนะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้โดนกองหลังกองกลางกองหลังนะครับ อีกที่เหลืออยู่ไหนเหรอเขาไปรวมกันอยู่มุมหมดเลยนะเพื่อไม่เพื่อจะมุงบอลออก <coughs> มา เขาก็ได้เปิดร่างพุ่ง ร่างสองนะผม การเลี้ยงหลบฟิวฟังฟิวฟังเฮ้ยยังไม่ได้เลี้ยงดิ แล้วเขาก็ได้ไปเจอเฮ้ยนี่มันเพื่อนเรา เราควรต้องส่งไปดีไหมแต่ว่ามีชายผู้ที่สูงตัวใหญ่จากฝั่งขวาเฮ้ย ฝั่งซ้ายเออ ซ้ายหรือขวาว่าไม่รู้เอาไปซ้ายแล้วกัน แม่งคนดูงงกันหมดแล้วเอ้ยมันจะเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายได้เปิดมาแล้วก็สีเขียวกระโดด ได้หลอกบอลอย่างนิ่มนวล สีม่วงเฮ้ยสีนี้พวกเลยบอกได้เวลายิงแล้ว ไม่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  ได้เวลาฮีโร่เอิ่ม ต่างว่านี่ครับ อืมพลิกสกอร์กลับมาขึ้นนำ อะไรกันเออเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะไม่จริง ไม่จริงมันโม้ชัดๆเออเราชนะแล้วเราชนะ เราชนะ อ้า หน่อรู้ทุกผมที่มาสามารถขึ้นนำได้นาทีที่เจ็ดสิบหกเป็นปาฏิหาริย์จริงๆครับสองวันนี้ ตัวสำรองที่ดีใจแล้วก็ดีใจอ้า เราสามารถทำได้แล้วเย้ เราชนะแล้วเราชนะแน่แน่โย เออโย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 ฝั่งซ้ายเป็นของแท้ เออรอ อี พี สี่ โอเคเอาว่า อี พี ต่อ อี พี สี่นะครับแต่ผมจะยังไม่ต่อ อี พี สี่เออ ก็ให้ดูภาพนะ แน่นอนทุกคนงงว่าเฮ้ยอีกฝั่งไหนฝั่ง คือฝั่งสร้างสรรค์คือฝั่งซ้ายฝั่งอิสระคือฝั่งข้างขวาผมจะปรับความเข้าใจนะว่าถ้าทุกคนงงหรืออะไรแบบเฮ้ยอะไรมันใครอยู่ฝั่งไหนอ่ะแดงอยู่ฝั่งซ้าย ฟ้าอยู่ฝั่งซ้าย น้ำเงินอยู่ฝั่งขวาเอองงกันหมดใช่ไหมอ่ะแล้วผมก็จะจะมาจัดให้เพื่อไม่ ไม่หลงนะอ่ะนี่ครับสร้างสรรค์ฝั่งซ้ายอิสระฝั่งขวามาดูกันว่าเป็นไง สร้างสรรค์ ทีมมีนักเตะตามนี้โอเค สีเขียวนะครับก็คือกองหน้า ปีกน้ำเงินเป็นเล่นปีกซ้าย สีม่วงเล่นเป็นกลองกลางโอเคพอเข้าใจ พอเป็นฝั่งอิสระ แดงเล่นเป็นศูนย์หน้า ฟ้าเล่นเป็นปีกขวาเหลืองเล่นเป็นกองกลางโอเคพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจผมจะแคปรูปไปแล้วก็โพสต์นะ อ่าเออ นั่นก็มีแอนิเมชันตามนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยว ผมได้ให้ไปดูกันเลยนะเพราะว่าและนี่ก็คือตอนที่ห้า อ่าผมคนก็งงว่ามันไอ้สองตัวเนี้ยใครวะดำกับเทา มันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ คำตอบก็คือ <coughs> ก็คืออยู่ฝั่งอันนี้ครับฝั่งซ้ายครับ อ่าสีดำอยู่ฝั่งซ้าย สีเทาก็อยู่ฝั่งซ้ายแปลว่าเป็นถูกตัวสำรองส่งมาแทนสองคนนี้นะ น้ำเงินอ่า แล้วก็เขียวส่งมาแทนนะครับผม ดำเนี่ยจะเป็นกองหน้าส่วนน้ำเงินเนี่ย ส่วนเทาเนี่ยจะได้ไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะเออเข้าใจไหม อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เออนั่นก็เล่น เอส ที เออ คืออย่างเงี้ยกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาบาบาอะไรแบบเนี้ย อ่าสำหรับใครที่อยากดูต่อนะแนะนำเลย แน่นอนเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวเต็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวเต็มแบบโพสต์นะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันนะว่า อะไรมันคืออะไรกันแบบเนี้ยเออ พอจะเข้าใจกันไหมไม่รู้ สำหรับแค่นี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับใครงงว่านักเตะหรืออะไรบ้างก็ดูภาพตามนี้นะอีผมจะแคป ให้ดูนะครับ สำหรับแค่นี้คงจะมีแค่นี้แหละครับใครที่อยากดู อี พี ห้าต่ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับแค่นี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับใครที่อยากดูจอเนี่ยแนะนำเลย รอ เพราะว่า อี พี ห้าเนี่ยผมยังไม่ทันได้ทำเนี่ยเนี่ยมันสุดแล้ว ยังไม่ทันได้ทำเลย อี พี สี่เนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จเลยนะ อี พี สามก็เพิ่งจะทำเสร็จ และ อี พี และไอ้นรกกับสวรรค์สู้กันเนี่ยผมก็เพิ่งจะทำเสร็จ นี่ครับผม เนี่ยครับ ผมก็เพิ่งจะทำเสร็จเลยนะดูดูดูเนี่ยเพิ่งทำเสร็จเลยเนี่ยอันนี้ทำเสร็จแต่ตอนเมื่อวานแล้วมั้ง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าไอเนี่ยมันเป็นปีศาจไอเนี่ยคือสวรรค์โอ้มระเบิดพลังใช่ไหมอ่ะแล้วพอทั้งสองเล่นสู้กันก็รอ อี พี สองซึ่ง อี พี สองเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้ และผมก็ได้ทำการเตรียมตัวไว้อย่างดีว่ามันจะต้อง ว้าวกับคนดูแน่นอนที่ไม่ใช่สำหรับผม เพราะผมขี้เกียจวาดนี่แหละแม่งเอ้ยแอนิเมชันที่ใช้เวลานานแต่ก็ เอ้ย ก็ไม่รู้นะว่าจะทำอะไรแล้วก็เลื่อนภาพไปแบบนี้คือแก้เครียดนะผม อ่า แล้วถ้าใครที่อยากดู อี พี สองเนี่ยอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าคุณจะไม่กดติดตามคุณต้องรีบกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดติดตามถึงยี่สิบ อี พี สองจะถูกปล่อยก่อน ก่อนก่อนอะไรอ่ะ ก่อนนักเตะอิสระกับสร้างสรรค์ อี พี สี่ ถ้าทุกคนงงว่าอะไรของวะ คือ ถ้าคนถ้า คนติดตามผม อ่ะเดี๋ยวนะช่วยดูไอ้เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น อ่ะ มันจะเป็นนึงเป็นนึงรอมาโหลดกันนะ ใจเย็นนะครับ อ่ะและนี่คือภาพที่ผมโพสต์ไปเมื่อเจ็ดชั่วโมงที่แล้ว ก็คือภาพนี้เลยนะ เลยผมได้เขียนว่า อี พี สี่ นี้ผมได้เพิ่มตัวละครมาสองตัว ก็คือไอ้เหลืองกับไอ้ น้ำเงินนะครับผมตัวเนี้ยก็มีอยู่แล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็คือพรุ่งนี้ผมจะมาลงนะผมก็ได้ลงไปแล้วนะ แต่ว่ามันยัง ถ้าผู้ติดตามถึงยี่สิบนะผมบอกเลยเตรียมตัวจตุรเทพ อันเนี้ยจะลงก่อนจะลงก่อนอันนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยจะลงตอน บ่าย ไม่ใช่ตอนเย็นครับสิบแปดนาฬิกาตรงเลยนะครับจะลง อันนี้ก็จะลงตอนถึง อันนี้ก็จะลงประมาณสิบสองนาฬิกาซึ่งตอนนี้ใกล้ๆสิบสองนะทุกคนก็ได้จะได้ดูอีกไม่นานนั่นแหละครับ หลังจากที่ผม หายไปกี่เดือนเลยไหมครับ หายไปเกือบ สี่เดือน ตั้งแต่คลิปดรอเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงคลิปดรอ ครับผม
โอ้โห บรรยากาศ
และนี่ก็คือคลิปดรอที่ผมลงไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับผม แล้วคลิปล่าสุดห้าสิบสองนาที จัดให้ อี พี หนึ่งแต่ว่าถ้าจะไปดูโพส อี พี สองจะยังไม่ออกมา สิบสองนาฬิกาส่วนอันนี้จะออกตอน อะไรวะเป็นสิบแปดนาฬิกานะเออตอนเย็นนะ ทุกคนก็น่าจะเตรียมดูกันเป็นอย่างดีว่าเฮ้ยจะต้องมันแน่ๆเขาก็บอกเลย ใช้เวลาทำนานมากคือแบบ ไม่ไม่รู้นะแต่ทุกคนยังไม่ได้ดูโพสต์นี้เลยนะครับ อ่ะ อี พี นี้ผมได้กำลังจะทำไปแล้วนะเออแล้ว ก็บอกว่าพี่ตอนไหนมึงจะจบเนี่ย เออก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละ อ่ะก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยตอนนี้ผู้ติดตามเราสิบเก้า ถ้าหากถึงยี่สิบสองคลิปนี้จะลงก่อนกำหนด นะครับผมอย่างถ้าผู้ติดตามถึงยี่สิบภายในเวลาตามนี้คลิปทั้งสองนั้นก็จะถูกลงอย่างรวดเร็ว อ่า เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามนะถ้าถึงสามสิบ ผม จะทำคลิปที่ นานที่สุดเท่าที่ผมเคยทำได้ ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าคือคลิปอะไร สี่นาทีสองนาทีสิบสี่นาทีนี่ไงครับมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะทำให้มันนานกว่านี้ประมาณสัก ผมจะเอาคลิปที่ยาวนานที่สุด สำหรับแค่นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆสารคดีเฮ้ยไม่ใช่สารคดีเป็นแนวการ์ตูนแบบนี้นะครับติ๊กแมน นะครับผมใครที่ชอบดูเนี่ยก็มาดูได้เลยนะครับผม นะเออคือเชื่อไหมผมกำลัง จะอันนั้นนะกำลังจะดู Shadow ซึ่งผมชอบเล่น Shadow มากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ ชอบเล่นนะเออ Shadow ชอบเล่นรู้จักเปล่า แต่พอผมเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลื่อนมาอีกนิดนึงเอ้าเจอคลิปตัวเองเฉย ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะเฮ้ยอันนี้มันมาจาก ไม่รู้คลิปตัวเองเนี่ยมันบอกว่า เนื้อหาที่คุณอาจสนใจคือ แบบเนี่ยเนื้อเรื่องมันคือเข้มข้นแต่ว่ามัน แต่ Shadow ผมก็ชอบเล่นจริงๆนะไม่ได้โม้ด้วยอ่ะ เป็นเกมเกมโปรดผมเลยนะมันง่าย ผมแก่เล่นเกมเนี่ยสองสามปีที่แล้วอ่ะถ้าจำได้ สำหรับแค่นี้ก็มีครับบาย